แม่แก้วกำลังนั่งสมาธิ <coughs> เจ้าหูหลูบหูตั้ง มันก็มานอน มันคงจะมีความสงบผาสุกร่มเย็นฝนก็ตกลงมา บรรยากาศก็สงบเงียบสงัด กายวิเวกจิตวิเวก กายสงบจิตสงบ นัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นนอกเหนือจากความสงบไม่มี กายก็สงบวาจาก็สงบใจก็สงบ วางอดีตวางอนาคต ละความเพลินในอารมณ์ภายนอกวางความคิด จะลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างผ่อนคลายด้วยใจสงบเย็น หมาก็ยังเย็นด้วย เมื่อใจเราเย็นแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายก็อย่ามาเข้าใกล้ เพราะเขามีความรู้สึกว่าสงบเย็น ด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรม ด้วยอำนาจแห่งธรรมเจริญพรเจริญธรรมรักษาแม่แก้ววัดป่าเชตวัน